ก็ได้แล้วนะครับ ถั่วงอก นะ ดูเหมือนจะวิธีการเพาะถั่วงอกง่ายๆนะอันดับแรก ก็เตรียมน้ำ แล้วก็เติมน้ำร้อนไปนะครับ เพื่อทำน้ำให้อุ่นก่อน นะ หลังจากน้ำอุ่นได้ที่ ก็เติม เม็ดถั่วเขียวไปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งเอาไว้ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก็จะมาเริ่มวิธีการต่อไป ผมก็จะเพาะถั่วงอกในขวดน้ำอัดลมนะ ก็มาเตรียมขวดกันนะในขั้นตอนนี้ ก็จะทำการ ตัดขวด อืม อืมเอาให้เปิดได้นะไม่ไม่ไม่ขาด ตัดเปิดฝาแล้วก็ มาเจาะรูกันนะ ซึ่งก็จะเจาะที่ตรงท้ายนะครับ ไม่มีปากกาไฟฟ้าแบบนี้ก็ใช้ธูปได้ นี่ ผมมีปากกาไฟฟ้าอยู่แล้วก็ ใช้ปากกาไฟฟ้าเจาะไปเลย นะ การเพาะในถั่วงอกแบบนี้นี่ก็เป็นแบบที่ง่ายไม่ต้องเจาะรูเยอะนะครับ ก็เรียบร้อย นี่ก็เป็นเม็ดถั่วเขียวที่แช่น้ำจนได้ที่แล้วนะแล้วก็ ดินน้ำออกแล้วนะครับ ก็เม็ดพองโตขึ้น เม็ดถั่วเขียวมากรอกใส่ขวดกันนะครับทีนี้ อืม อืม เอาละครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็จะต้องเอาไปเก็บ ไว้ในที่มืดนะครับ ผมก็จะใช้ถุงเนี่ยห่อ อืม โอเค เท่านี้ ครับแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้น เราก็จะเริ่มทำการอาบน้ำให้กับเม็ดถั่วเขียวหลังจากผ่านไปหนึ่งวันวันนี้ก็เอามาอาบน้ำนะมาดูนิดนึงก็เริ่มงอกรากแล้วนะครับแช่น้ำนะผมก็จะแช่น้ำไว้เนี่ย ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ เพิ่มความสดชื่นด้านบนบ้างโอเค พอแช่เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็เอาน้ำไปทิ้งนะครับ มาดูวันที่สองของการจับแช่น้ำระบบรากตอนนี้ก็เริ่มงอกออกมาเห็นชัดเจนแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมจะแช่น้ำประมาณ ห้านาที เติมข้างบนบ้าง มาดูวันที่สามของการแช่น้ำ นี่นะ ก็งอกสวยงามเลย อืม ลดไปเลย เดี๋ยววันนี้ก็จะแช่ห้านาทีนะครับ อืม วันนี้มีเวลาก็แช่นานหน่อย อืม วันนี้ดูน้ำแล้วเนี่ยจะสีจะขุ่นจะทิ้งน้ำแรกไปก่อนเติมน้ำล้างครั้งที่สอง นะ แล้วเดี๋ยวก็จะจับเวลาประมาณห้านาที ก็ครบห้านาทีเดี๋ยวก็จะเอาน้ำออก อาบน้ำมาครบสามวันแล้วนะครับวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องเอาไปทำกับข้าวแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะ ก็มาเปิดดูกัน อืม อืม ก็จะทำการผ่าขวดนะครับ อ่า ก็ได้แล้วนะครับ ถั่วงอก นะ นี่ อืมก็ได้ถั่วงอกออกมาสวยเลยนะครับ ก็เอาไว้ทำกินนะครับ ถั่วเขียวเราก็หาซื้อง่ายแล้วก็การปลูกผักแบบนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะเราก็จะได้ผักที่มีประโยชน์ปลอดภัยแล้วก็ทำแค่ไม่กี่วันก็ได้กินแล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ